คุณเฉลิมไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนนักการเมืองทั่วไปคุณเฉลิม เวลาพูดเสียงมันดังเก็บไว้กับกับตัวเนี่ยนะน่าจะสบายใจกว่า นะแต่สิ่งที่ตามมาต่อไปก็คือว่า อ่าแล้ว ขอโทษนะแล้วจะเยียวยาอะไร อ่า ต่อผู้ที่เคยพูดว่าตัวเอง ถูกกวนโอยเนี่ย
อืม เยียวยาอะไรกับ คุณเฉลิมหรือคุณวัน
ครับ
อยู่บำรุง
อ่าต้องมีฮะ
แต่ในทางการเมืองทำไมคุณอุ๊งอิ๊งต้องไป ทำไมต้องพยายามปรับความเข้าใจกันให้ได้
คุณเฉลิมไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนนักการเมืองทั่วไปคุณเฉลิม เวลาพูดเสียงมันดัง นะกระเทือน แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะตั้งแต่ติดตามการเมืองมาท่านมีข้อมูลแปลกๆนะฮะ อภิปรายครั้งหนึ่งใช่ไหม ท่านเคยพูด บน เวทีโทษบนที่นายกนั่งเรียงอภิปรายกันคนหนึ่งเป็นตุ๊ด <laughs> ง่ายๆเนี่ย
อันนี้ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
เก็บความลับไว้เยอะ
ไม่ทราบหรอกครับข้อมูลท่านมาแปลกๆนะผมเองก็คือก็ยังไม่รู้หลายเรื่องที่ท่านพูดจริงไหม
อืม เอาเป็นว่าในทางการเมืองเนี่ยจะไปมีปัญหากับคุณเฉลิมเนี่ยไม่ไม่ดีแน่ๆ
ไม่ใช่ไม่ดีฮะคือ เก็บไว้กับกับตัวเนี่ยนะน่าจะสบายใจกว่า
อืม
นะเพราะรู้รู้อยู่ว่าคุณเฉลิมต้องการอะไร
อืม
นะ
ถ้าวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าท่านจะจะพูดอะไรที่มันไม่เป็นผลดีกับตัวกับตัวพรรคหรือเปล่านะทำไมต้องเป็นถึงคุณอุ๊งอิ๊งเพราะว่ามีภาพคุณทักษิณชัดเจนเหรออาจารย์
ครับครับครับ อะไรนะ ก็แหม จะให้เขาเชิญไปชั้นสิบสี่เหรอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ให้เขาเยี่ยม
ไม่ได้ ภาพนี้สูงสุดแล้วต่อการที่แสดงความ ยอมรับต่อคุณ
เฉลิม
ต่อคุณเฉลิม
ส่งระดับคุณอุ๊งอิ๊งไปอาจารย์โอฬารมองภาพนี้ยังไงฮะ
ครับ ครับ
คือผมมองอยู่สองสามประเด็นประเด็นแรกนะมันเห็นความสัมพันธ์ในทางการเมืองและการเมืองว่าถ้าทุกอย่างมันสมประโยชน์เนี่ยมันไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นธรรมชาติของทางการเมืองที่สามารถนะฮะต่อรองได้นะครับจัดการได้ถ้าทุกอย่างลงตัว ความสัมพันธ์ที่เคยขัดแย้งกันก็สามารถลืมได้ในชั่วข้ามคืน นะครับประการที่หนึ่งประการที่สองนะฮะผมคิดว่านี่คือการแสดงภาวะผู้นำนะครับของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคในการเมืองใหญ่ และปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนนะครับรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นกันแน่นอน นะครับแน่นอนเรารู้ว่าการเคลียร์กันเนี่ยมันอาจต้องมาจากชั้น สิบสี่ แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยมันแสดงสภาวะผู้นำนะครับของตัวผู้นำพรรคคนรุ่นใหม่นะฮะซึ่งนะหลายคนก็ปรามาสว่ายังไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง แต่ออกมาแบบนี้มันทำให้เห็นว่าเนี่ยเขาพยายามที่จะไปประสานรอยร้าวทั้งหมดของบรรดานะคนที่เคยอยู่ในพรรคไทยรักไทย ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นนะฮะตระกูลแรกนะอาจจะไปตระกูลอื่นๆด้วยในระยะยาวซึ่งผมเข้าใจว่า เพื่อไทยเขาก็เตรียมความพร้อมในการต่อสู้ว่าครั้งหน้าเนี่ยเขารู้ว่าเขาต้องต่อสู้กับก้าวไกลถึงแม้คุณธนาธรจะบอกนะว่ายังไงเสีย
เป็นมิตรเป็นมิตร
เป็นมิตรกันแต่ในสนามการเมืองก็ต้องต่อสู้แต่เวลาต่อสู้ผมเชื่อว่าเพื่อไทยจะนะครับทำยุทธศาสตร์หลายๆอย่างทั้งการเมืองแบบคนรุ่นใหม่นโยบายและใช้ฐานของตระกูลบ้านใหญ่ที่อยู่ในเพื่อไทยจำนวนมากแล้วถ้าตระกูลไหนที่มีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยให้คุณอุ๊งอิ๊งออกหน้านะภายใต้การยกหูจากชั้นสิบสี่เนี่ยมันอย่างน้อยมันได้ใจมันได้ความเชื่อมั่นว่ามันมีพลังในการในการสนับสนุนในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันนะได้ทั้งนะครับการจัดการปัญหาความขัดแย้งความไม่ลงตัวแต่มันได้ภาพลักษณ์ของการแสดงภาวะผู้นำของคุณอุ๊งอิ๊งด้วยครับ
อาจารย์ก็วิเคราะห์ว่าเป็นเป็นบทบาทการความเป็นผู้นำของคุณอุ๊งอิ๊งหลังจากที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับสองคือเป็นลูกสาวคุณทักษิณด้วยเนี่ยนะการไปเจรจากับคุณเฉลิมมันก็ยิ่งทำให้คนจินตนาการในทางการเมืองไงว่าเนี่ยบทบาทของคุณอุ๊งอิ๊งมาเปิดตัวในช่วงเวลานี้แล้วก็เร่งสร้างผลงานมีตำแหน่งในในในทำเนียบด้วยเนี่ยนะครับจะเป็นรองประธานชุดนั้นชุดนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย รอถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยเหรอ
ผมคิดว่ารอคือผมผมเชื่อว่าคือคือคุณคุณทักษิณพูดชัดนะคุณทักษิณพูดชัดว่าอุ๊งอิ๊งอยู่พรรคเศรษฐาอยู่ทำเนียบ
บ่มเพาะตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะอาจารย์ อ่า
ผมยังจับคำนี้เอาไว้ผมเชื่อว่าโดยโดยความเป็นผู้ใหญ่ของคุณทักษิณเนี่ยคงจะไม่ไม่หักนะคุณเศรษฐานะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกสาวภายในระยะเวลาอันสั้นซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการทำลายน้ำใจและหักหาน้ำใจคุณเศรษฐาเกินไปถึงแม้ว่าสองเดือนเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยหลายๆอย่างมีข้อวิจารณ์นะแต่ต้องยอมรับว่าท่านทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริงๆทุ่มเทจริงๆแล้วถ้ามาแบบนี้จะมาหักกันนะมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนม้ากลางศึกแบบนี้ผมคิดว่าไม่ไม่ก็ไม่เป็นธรรม
ไม่เหมือนคุณสมัคร
ใช่ครับ เพราะว่าคุณเศรษฐาผมคิดว่าเขาถึงแม้จะไม่มีฐานทางการเมืองนะเมื่อเราดูง่ายๆเวลาไปที่พรรคเนี่ยนะครับสปอตไลท์แสงทั้งหมดจะไปอยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย
คุณเศรษฐาอยู่ที่ประชุมพรรคยังเรียกคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้า
ใช่ครับ
คือเหมือนถอดหมวกนายกเลย
ครับ ใช่ครับ
ไปเป็นสมาชิก
ใช่ครับก็คือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะคุณเศรษฐายังยังต้องพึ่งพาพรรค
พรรคคนหนึ่ง
แต่ถ้าพรรคเนี่ยนะฮะให้คุณเศรษฐามานำก็นำไม่ได้มันจำเป็นจะต้องให้พรรคให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเพราะในพรรคเต็มไปด้วยโอ้โหกลุ่มก๊วนต่างๆที่นะครับฟังคุณทักษิณคนเดียวอ่ะถ้าคุณเศรษฐาก็ไม่ได้
มันจะไม่มีการมีความขบเหลี่ยมกันในแง่ที่ตัวนายกเศรษฐากับบทบาทในพรรคเนี่ยก็จะปล่อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันอาจจะไม่เหมือนยุคท่านสมัคร
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ก็พยายามจะสร้างฐานการเมืองของตัวเอง
อ่าใช่ใช่ครับแต่คุณเศรษฐาไม่มีครับ
จนจนเกิดความไม่ไว้วางใจจากคุณทักษิณ
ครับแล้ว ครับแล้วผมก็เชื่อคุณเศรษฐาก็ถ้าอยู่ได้สี่ปีเขาก็จะรู้ว่าคงคงจะแค่นี้แหละถ้าไปต่ออีกสี่ปีนี้คงจะยากเพราะว่าอันนี้เขาก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้ว นะครับที่จะปูทางให้คุณอุ๊งอิ๊งเอาไว้ใช่ครับ
ส่งต่อคุณอุ๊งอิ๊งเพราะฉะนั้นสี่ปีนี้อย่างไรต้องประคับประคอง
ผมประเมินว่าอย่างนั้นครับ
ตัวให้ดีที่สุดทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อาจารย์สุขุมมองยังไงบทบาทคุณอุ๊งอิ๊งที่มาเปิดตัวณ
ใช่ครับ
คือผมผมมองว่าทางพรรคเพื่อไทยหรือ
เวลานี้
ทางชั้นสิบสี่นะ แสดงให้เห็นว่า ถึงคุณทำอะไรเศรษฐาไปนี่ก็ยังมีตัวตั้งอยู่ หมายความว่า ให้ฝ่ายอื่นเนี่ยที่จะเอาการเป็นอำนาจกลับมาอยู่เพื่อตั้งรัฐบาลโดยพรรคอื่นเป็นหลักนั้นไม่ได้
ปรามฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ด้วย
ไม่ฮะ
ว่ามีตัว
โอ้ย
ขู่ไว้
อ่า โอ้ยแล้วจริงๆแล้วคุณอุ๊งอิ๊งได้เสียงสูงกว่าคุณเศรษฐานะในการเลือกตั้ง
เออ ในถ้าในแง่ความคะแนนนิยมส่วนตัว
ครับ
ส่วนบุคคล
อ่าเพราะนั้นทุกพอว่า ยังไง คุณเศรษฐาเนี่ย ทำอะไรแล้วแต่แต่ถ้าคิดล้มเศรษฐา แล้วก็มีอุ๊งอิ๊งนะ
อืมอืม
ตรงนี้
อันนี้คือสัญญาณที่ส่งออกไปภายนอก
ฮะ
ส่วนสัญญาณที่เกิดขึ้นภายในพรรคล่ะมันจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีเปลี่ยนตัว
ไม่อย่างภาพเมื่อกี้ที่เห็นนะนะ
ครับ
ที่เราบอกว่าเวลาอุ๊งอิ๊งเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณเศรษฐาคล้ายๆดูด้อยลง
อืม
หรือดูนั่นลงแต่วันที่คุณเศรษฐาเลี้ยงพรรคต่างๆเนี่ย เพราะว่าวันนั้นนั่นคือนายกนะ
อืม
ที่ที่เอาทุกพรรคมาอาหารนะมันก็มันมันมันก็
วันที่ไปกินอาหารกัน
มีรัศมีของคุณเศรษฐาเองด้วย
อืม
แล้วโดยบทบาทของคุณเศรษฐาเนี่ย ผมเชื่อนะว่า ตั้งแต่ท่านเป็นนายกเนี่ยคนนิยมท่านมากขึ้น
อืม